สวัสดีครับ วันนี้ว่างแล้วนะครับ วันนี้ได้เวลาได้โอกาสดีนะครับ มาขึ้นเขานะครับ เขาวัวช้างนะ คนบุญนี้นะ เขาวัวช้าง เขาวัวช้างนะครับ วันนี้ว่างแล้วผมมาหาว่านสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าจะพบว่านไหนมั่งนะครับ ทุกคน ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยนะครับ ช่องเสือสมิงพรายนะครับ พิมพ์มาเลยนะ เป็นพิมพ์ใน Facebook นะ เป็นเพจนะครับ พิมพ์ว่าช่องเสือสมิงพราย ใน YouTube ก็ช่องเสือสมิงพรายนะครับ มาลุ้นครับว่าจะเจอว่านไหนมั่งนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆ ระหว่างทางขึ้นนะครับ ก็จะหอบๆ นิดนะครับ มันจะชันนิดนะครับ โอเค เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม นี่ระหว่างขึ้นนะครับผม นี่ก็เรียกว่าขึ้นเขาจริงๆ นะครับ มันจะมีอาการหอบๆ นิดนะครับ ของที่หอบ เสียงหอบนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้ชมเลย นี่คือพาระนะครับ อันนี้เปา นี่เปากรองนะ เป็นนี่ด้วยเปากรอง นี่เปาทำพาระ ข้าวสารอาหารแห้งปลามากรอบนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวชมมันต่อไปนะครับ ได้เรื่องแล้วครับทุกคน หน้าแข้งย้อนหินครับนี่ เข็ดอย่างแรงเลย <laughs> นี่พาลูกชายขึ้นเขาวันนี้ นี่ครับ <sighs> ได้แรงอก ไปต่อ ระหว่างขึ้นนะครับ นี่มีพรานยันครับ พาพรานยัน พาเจ้าภาพ เจ้าบ้านนะครับทุกคน นี่ใกล้จะถึงเขาเลยนะครับ ประมาณ 10 กว่าโลนะ นี่ดูธรรมชาตินะครับทุกคน นี่มีเถาวัลย์ การเชือก นี่ โอเคครับ ตอนนี้ปัญหาใหญ่เลยนะครับ ฝนตกแล้ว ฝนตกแรงเลยครับตอนนี้ นี่อยู่บนเขาจริงแท้ๆ นะครับ นี่ ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ ปัญหาใหญ่นะครับ หลบฝนก่อนนะครับ หลบฝนก่อน น่าถ่ายรูปมากเลย นี่ครับ ฝนตกแล้วนะตอนนี้นะครับทุกคน ถึงแล้วนะครับยอดเขา ฮ่ายกมือบ้ายกมือเร็วๆนี่ครับยอดเขาเชิงๆติด เขาว่าจากหลวนู้นะครับทุกคน แต่ว่าผมขึ้นมาอีกลูกนะครับ นี่เดี๋ยวจะซ่องให้ดูนะครับยอดเขาให้เอ่ยเขาว่าจาง ควนพุนนี่อยู่ยอดเขาแล้วนะ ฮ่าไม่ธรรมดานะครับ เหล่เหือก้นนะครับปรับ แตะเหือแตะ นี่ยอดเขาเลยไม่เชื่อแล้วนี่ดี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 นี่นะ ดี คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอว่านได้นะ เจอว่านได้มั่งวันนี้ถือว่ามาเตียนะครับ เดี๋ยวผมมาเลยนะครับบรรยากาศข้างหน้านู่นนะครับผม นี่มาเจอหนึ่งว่านเลยนะครับว่านนางคุ้มนี่ว่านนางคุ้ม นี่จะความเชื่อจะเป็นในเรื่องเมตตาขาค่ายนะครับนี่ว่านนางคุ้มพาไปโปรเป็นไม้ประดับได้นะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยไม้ เข้านะครับนี่ผมอยู่มันยอดเข้าเลยเดี๋ยวผมซองให้ดูนะครับ นี่ยอดเขาเนี่ยตรงนี้จะเป็นเข้า หัวช้างนะครับบ้านควนปุนนะครับ อันนี้ตำบลเจบุรีนะไม่ใช่อำเภอนะตำบลอะไรก็ ตำบลชัยบุรีอำเภอชัยบุรีบ้านควนปุนสุราษฎร์ธานี นี่มีเชิงเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยืนโดรนผมไว้เลยนะครับ <laughs> โดรนนะครับนี่โดรนผมนะครับ นี่ เขาหัวช้างบ้านควนพุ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 นนะครับ ต้นไม้นี้นะมาทำห้างขาดนะครับทุกคน เคยคิดดีมาขึ้นเขาไม่ใจเรื่องหายนะครับผมบอกนะครับเหนื่อยนะครับขึ้นได้แต่ว่าตีโซ่ไม้นะครับ เหนื่อยขึ้นเขานะครับ นี่บรรยากาศ นะครับยอดเขาจริงๆนะครับ เป็นด้านหลังหมดเลยนะ เห็นบ้านคนไหมครับนู่นบ้านคน โอเคนะครับ ช่วงกำลัง ไปที่ถ้ำนะครับ กำลัง ไปหาถ้ำนะครับกำลังขึ้นไปที่ถ้ำนะครับทุกคน โอเคนะครับ นี่ ขึ้นเขาจริงๆครับทุกคน นะครับนี่ฝนก็เริ่มแรงแล้วนะ ฝนสาดแล้ว ฝนเริ่มแรงแล้ว มีต่างขึ้นนะ ขึ้นเขาก็ต้องลำบากอีกนะครับทุกคน ผ่านตากรอง นี่นะครับยอดเลย ใจไม่ขึ้นต่างนี้วะ ตามมาตากล้องตามมา ถ่ายรอบๆเลยโอ้ในที่มีไม้ไผ่ตันมั้งไหมวะ นี่โบ้ก็ไม้ไผ่ตันอยู่แบบนี้ มันจะตัน มาตากล้องมีว่านนกคุ้มเต็มหมดเลย นี่ นะครับ มาตากล้องตามมา ให้ชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับนี่ถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับ นี่ ตามมา ถึงแล้วนะครับ ยอดเลย นะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศนะครับสวยๆนะครับ นี่
นี่ ได้นะ
นี่หน้าถ้ำ บรรยากาศธรรมชาติ นี่ขึ้นมาบนยอดเขาแล้วนะครับ บนยอดเขา หัวช้างนะครับ ถึงยอดเขาแล้วนะครับมาทำ เอโรพักนะครับ ทำอาหารกินกันก่อนนะครับพักเที่ยงก่อนนะครับ เดี๋ยวต้มมาม่ากินกันก่อนนะครับทุกคน พิชิตยอดเขาแล้วนะครับ สูงประมาณ 5,000 ไมล์นะครับ นี่เราที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเพิงหินเพิงถ้ำตรงนี้นะครับ
ยัง
นี่รูร่าว่าเบอร์อะไรครับตรงนี้
โอ้ประมาณก็
ตากล้องเพชร ไปเลยธรรมชาติรอบๆนะครับ ธรรมชาติสวยงามเลยดูหินนะครับธรรมชาติ โอเคครับผม นี่เราจะทำการ ทำเชื้อเพลิงนะครับ ฝนตกนะครับต้องมีแก๊สปิกนิกขึ้นมาครับนี่ทำการก่อไฟต้มน้ำร้อนก่อน โอ้ทีเดียวติดลุย ธรรมดา ปากก้าไปเรียบร้อยนะครับ ตั้งปุ๊บร้อนปั๊บเลยนะ
อ๋อ เที่ยว
ใส่น้ำลงไปเคี่ยวเลยนะครับทุกคน นี่ต้มน้ำร้อนก่อนปักเตียงก่อนนะครับ ผมจ้างมาหลายบาท ร้านทำเที่ยวนี่ <laughs> ร้านยันนะผมจ้างมาแปลงครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด
เคยมาเที่ยวป่ามาได้ ไปมาได้ครับเที่ยวป่า
ได้ครับ
ไปเที่ยวมาวันนี้ต้องเดินเที่ยวมาต้องเดิน บางทีเดินไกลบางทีเดินแก่
ผ่านเลยนี่ขึ้นมานอนได้นี่
มาได้นี่ครับปิ๊ง
เดี๋ยวมาแคมปิ้งสักคืนนะครับทุกคน เนี่ย เล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อนนี่ อันนี้ตรงนี้ไม่ต้องขึ้นในโลรุมตุ้ม ว่าหน้ายะนี่ อันนี้เราพักกินมาม่ากันก่อนนะครับ ไม่ได้กินข้าวเช้ากันมาที่นะครับ เดินทางมาประมาณ 5,000 ไมล์นะครับ นี่ มา
เด็ก
หัวทำไม เอา ปิดน้ำได้เลย นี่นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ
เรียนรู้ต้องรู้จัก
เดี๋ยวเราลวกมาม่ากินกันก่อนนะครับ วาบ วาบนะครับ ลวกมาม่าก่อน แล้วถ้วยมาโละเดียว ไม่มีไม้ไผ่นะ
กินในถุงเลย
บอกเรามาเลย
เออ กินในถุง นี่ อย่างนั้นนะ ยืนไม่ได้ พอใต้เลย กำลังใต้อยู่
นั่งเล่นกับเราเนี่ย เบา
เอาไว้ เอา กูไม้ ฟังเสียงซด ยืนหน้ามาเลย ลวกมาม่า
ว่าช่วยแล้ว
รู้มาเลยนี่ กินอาหารญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ กินอาหารญี่ปุ่นก่อน พักเที่ยงก่อนนะครับ พักเที่ยง
คุณรับไปด้วย
พักเที่ยงก่อนครับ เดี๋ยวไปเคี่ยวแปลงนู้นแล้วนะครับ
ตาม
เออ แน่พึ่งเลยดิ
ตัดตามมาขึ้นโต๊ะ
นี่นะครับทุกคน ว่านที่ผมตั้งใจมาหานะครับ บนยอดเขา ในที่สุดก็ได้พบแล้วก็คือเสน่ห์ขุนแผนนั่นเองครับทุกคน นี่คือว่านเสน่ห์ขุนแผนนะครับ นะ จัดไหม เข้ามาละแกดิ นี่คือเสน่ห์ขุนแผนนะครับ <laughs> มาได้โทษนะครับนี่คือต้นเสน่ห์ขุนแผนเนี่ยผมตั้งใจมานะครับ คือ ว่านจำพวกนี้มันจะอยู่บนยอดเขานะครับเสน่ห์ขุนแผน นางพิมพ์นะครับ นี่ในทุกกระไดพบแล้วนะครับจริงๆว่าไม่ใช่ขึ้นมา ผมไปขึ้นอีกฝั่งนู้นเลยถึงยอดนี้ก็เนี่ย ตากล้องพาผมมาขึ้นอีกทางหนึ่ง ซึ่งเนี่ยผมเนี่ยพบแล้วนี่คือต้น เสน่ห์ขุนแผนครับจะต้นแบบนี้นะมันจะอยู่เฉพาะบนยอดเขาบนหินนะมันจะขึ้นยอดหินนะครับ ไม่เสียเที่ยวครับ โอเคครับผม
ยศกันเนี่ยไป
มัน เสน่ห์ขุนแผนอย่างนางพิมพ์ นางพิมพ์จะหายากหน่อยเสน่ห์ขุนแผนนี่เยอะเลย นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ รากจะยาวอีกนะ เสน่ห์ขุนแผน นี่ผมอยู่บนยอดเขาเลยนะ อยู่บนยอดสูงสุดเลยอะ ฟังเสียงลมนะครับ นู่นเลยบรรยากาศไม่เชื่อเลยเป็นยอดเขา นี่ ไหนว่าในต้องการแล้วนะครับ ไม่เสียเที่ยวเลยนะ โอเคครับผม หมดเดียว นี่ถอนหัวปลงก่อนได้หัวปลงหนึ่งหัวครับทุกคน เอาไปเพื่อนี่ หัวปลงครับ ห้าอย่างนะครับนอกจากต้องซื้อตามเขาค่ายตามร้านต้นไม้นะหัวปลงนี้นี่ คือได้บนยอดเขานี่คือจุดยอดนะจุดยอดเข้าใจไหม
ยศรุดเลยครับเนี่ย
จุดยอดกับหัวปลง
ยศรุด
เดี๋ยวเห็นต้นกว่านี้ อ๋อนะตัวนั้นนะเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
โอเคเปล่า กดหยุด